ิดดดะน้ววเเียยฮอไรไอ้นิดเดียวก็ไม่ได้แตกพี่โจ้ไม่ได้ทำพี่โจ้เลยแล้วไงสายยันมาครับเฮ้ยไม่ได้จีบเธอโยคูปีชาเรียกปีชาเก่ามากเลยทำน้องสาวเราท้องหรือเปล่าไม่ได้ทำครับแน่ใจแน่ใจให้ตอบอีกทีไม่ได้ทำตอบรับมาไม่ได้ทำไงเสียงดังทำไม เขาตื่นแล้ไอนเขานอนกันเถอะไ,ไ,ไม่ได้ถามเฮ<ม>้ยไม่ถามเลยยังตัวตนอ,อีกรอบอาดาได้ทำหรือเปล่ากำลังฉันไม่ได้ทำเนี่ยค่ะไม่ได้ทำเซ่เดี์ไม,ไม่ยค่ะไม่มีใครยอมรับเลยว่ะอย่างผมงฉันจัดการเองทุกคนจัดแถวหน้าอาดาเลยหนึ่งปฏิบัติไป ำไมมายืนหัวแถวเรียตงตามลำดับความหล่อแล้วใครเขาบอกมึงหล่อเกลียวเมียกูไนไปเขาี่ใส่โล,ล่นอนโซฟาอยู่น้องเดี๋ยวนี้เด็กไหนอ่ะผิดท,ที่เด็กก็เล่นผิดล็อกตัวทำหญิงทองหรือเปล่าไม่ได้ทำครับมั่นใจนะไมึงอ่ะไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำนะ หญิงก็คงไม่ซีนที่แล้วมึงทำผัวหรอกเขาอาจจะเข้าผิดบ้านก็ได้ทำให้หญงทองหรือเปล่าไม่เคยพี่รู้รู้หรอรู้รู้ว่าใครทำล่าสุดเลยเมื่อวานนี้จริงปะเนี่ยไปเล่นมหกรรมลิเกเข้ากรุงเทพเออเออขับผ่านรัชดาเราก็เห็นเอ๊ะรถใครจอดอยู่เดี๋ยววยหวางอ่ะแสดงว่าเห็นกระตาเลยเออรู้จักวุ้ไตยดอนน่มั้ยล่ะเคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยไป พูดอีกรอบก็เคยได้ยินแต่ชื่อไหนละอาผมร้แน่นะเออเออเขาไปว่าไม่เคยเอาดีๆคิดดีๆไม่เคยไม่เคยเออนั่นไองกูเห็นรถมันจอดอยู่ข้างหน้าร้านเลยกูก็ขับแล้วไปจอดเทียวแล้วเปิดกระจกมาเห็นชัดเลยไอ้พี่เที่ยวโพเตดอนพ่อเมืองพ่อมึงเขาไม่ได้ไปเที่ยวไปเขาไม่ได้ไปเขานับอยู่เทีโพเตดอนไปไหว้ของพงเป็นลูกทะเล มึนนทงทำหรือเปล่าไม่ทำมึงแน่ใจนะจ้าแล้วมึงอ่ะไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ทำแล้วมายืนทำไมไอ้หน้าแห,งห้งเฮ้ยมึงจะต้องมายืนต้องมึงไล่มึงทายมายืนเนี่ยไม่ถามเขาสิเราจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งยอมรับแบบลูกผู้ชายใครที่เป็นคนทำน้องฝาบกูท้องให้ก้าออกมาข้างหน้าเรื่องกล้ย สายลูอยอกพ่อกมันทนอยอ,อ่ะมันใจมากเลยมึงทำน้องสาวกิดท้องไงาไม่ได้มึงไม่ได้ดทำแล้วมึงก้าวออกมาทำไ,ไมผีป่าผีที่ไหนมาดูริเก้นเนี่ยผีตึกเนี่ยเฮ้ยมึงก็จะให้มีให้ได้เลยไม่มีเซรีไอ้ยังค่ะมันไม่ยอมรับกันเลยว่ะทำไง,ไงดีดพึ่งสิ่งจากสิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงวะดูเรื่พวกมันไม่ยอมรับแม่ทำฉลากขึ้นมาห้าใบเขียนคำว่าผัวแล้วให้พวกมันจับใครจับได้คำว่าผัวไอ้คนนั่นแหละทำมองญิงท้องพขาไบางเห็นด้วยเรื่องนี้อันนี้ก็ผมไม่ได้ทำจับได้ไม่ได้ทำก็ถือว่าสวยไปจะม่สวยได้ไงก็ผมไม่ได้ทำอ่ะก็เพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงไม่เกี่ยวเลยรั้งเสื้อเมืองไม่ทรงเมืองเกย์ในเมืองก็ไม่เกี่ยวเลยเห็นเถียงเอาไงเนี่ยไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูดไม่ต้องพูดมมมมัีีปากกก็็ต่่ไไจะพูดจะไม่ แล้วเสียงสัตว์อธิษฐานอธิษฐานตร่อราวดีเคยเป็นผัวน้องพีเจ้าพี่เล็กเจ้าที่ล จะเป็นมึงที่ตายที่นี่หญ้ามันเขาดีเขาปลูกสนามหญ้าดีนะนิ่มันมไม่เจ็บเลยใช่ไหมไม่เจ็บเลยใช่ไหมแว่ากเป็นเจ้าของสนามหญ้าทไมันจะตายตรงนี้โอ้ใครตายเป็นจับอย่อะไรนะจับเฮ้ยนี่นี่ไหน่ะเนี่ย ไอ้กี้เิ็นดังข้อข้อครับผูบใครเปิดก่อนตายเกือบเห็นไม่ใครเปียแ์ได้รุ่งนี้สามโมงเช้าขึ้นฝั่งหน้าของครนโดเปิดพร้อมกันใครเจอคำว่าหัวกูจะตัดหัวมันอะไรแล้วกูไม่ได้ทำกูต้องมาจับทำไมวะมึงก็ต้องจับแต่ไม่มีใครยอมรับอะไรของคุณหูเดียวของกูได้ยินนะ มกูจะพูดใส่ไหมสิวะจะแทงแม่งมึงจะแทงใครผมมีมีดไหมเนี่ยผมยังไม่ได้รูยชื่อเลยไม่มีก็ไม่ต้องพูดแม่งถ้าตัวเท่ากันหน่อยน่ากูยิงแม่งมึงจะยิงใครมีปืนไม่แล้วผมมาพูดอยู่เนี่ยบนคนเดียวบนคนเดียวกูพูดใส่ไหมอ่ะแม่งกูไม่ทำหนุ่ยยังไม่จับเลยความคิดทอยู่ตรงไหนวะถามจริงผมก็ได้ยินอยู่เนี่ย เธอฝากไว้ก่อนนะมึงนะสักสการะที่วมวบอกจริงกับเจ้าพี่ในสัญญากับ